อันนี้จะเป็นชุด paddle shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับสำหรับใน รีโว่ ทุกโฉม แล้วก็ Hilux Champ รวมไปถึง Leader S Leader G นะครับ ตัวที่ไม่มีมาให้รู้สึกจะเป็นตัว Leader S นะครับ สามารถเบิก part แล้วเอาไปใส่ได้นะครับเรามันเวลาเบิกมาทีเราจะเบิกตัวชุดเปลี่ยนเกียร์ลบเปลี่ยนเกียร์บวกนะครับ แล้วก็ cover หลังมา แล้วก็มาประกอบกัน แล้วก็ชุดสายไฟที่จะต่อจากปลั๊ก สิบสี่ pin ไปเกียร์จะเป็น plug and play แล้วก็ชุดปลั๊กที่จะต้องเข้าปุ่มนะครับ เราต้องเบิกชุดนี้ให้ครบชุดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น part แท้เลยนะครับ สามารถติดตั้งในพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ พวงมาลัยเดิมที่แบบว่าตัวฝาหลังแบบทึบแบบนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนฝาหลังตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่เราจะเดินระบบ paddle shift เข้าไป ตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์ในเกียร์ D ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้า S หรือจะเข้า S ก็ได้นะครับ แต่ในเกียร์ D เราสามารถเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์เป็น Engine Brake ได้หมดนะครับ ก็สะดวกในการใช้งานใครที่ขึ้นเขาหรือว่าขับรถในหน้าฝนตัวเนี้ยมีตัวนี้ไว้ก็ถามว่าดีไหมผมว่าก็ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ผมติดตั้งมาก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เราก็เบิก part มารอลูกค้าเข้ามานะครับ